เราส่งนักข่าวสุดเก่งของเรานะฮะน้องอายนะครับไปลงพื้นที่ทำสกู๊ปเกี่ยวกับเรื่องของเทศกาลเขาเรียกว่า
ค่ะ
Holi Festival ครับ
ค่ะ
ในครั้งนี้เลยนะฮะโดยเขาบอกว่าเป็นการไปร่วม เรียกว่างานแบบ
ไปเล่นกับเขาด้วยใช่
ครั้งแรกเล่นกับเขาด้วยเลยนะฮะ ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีคนเชื้อคนไทยเชื้อสายอินเดียหรือว่าคนเชื้อสายอินเดียอยู่ในไทยเยอะครับก็บอกว่า
ค่ะ อยู่เยอะนะ ค่ะ
คาดว่าจะมีถึง ห้าแสน คนนะในไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่นำติดตัวมาด้วยก็คือเรื่องเกี่ยวกับประเพณี
อืม
วัฒนธรรมครับนั่นก็คือส่วนที่เราเห็นก็คือเทศกาลเนี่ยสาดสีซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยรู้จักกันมาพอสมควรแล้วแหละ
ค่ะ ใช่แต่ที่แต่ที่มีแน่ๆปีนี้ค่ะ
เออแล้ว ครับ
อย่างที่เราเห็นที่น้องอายไป แล้วก็
อืม
ที่หลักใหญ่ๆก็ที่พัทยาคุณก้องโอ้โห
ใช่ครับ
เล่นกันสนุกสนานเลย นิดเดียวเป็นในเรื่องของประเพณีของศาสนาอินดูคุณผู้ชมค่ะซึ่งก็แผ่อิทธิพลเข้ามา
ครับ
และเขามีความเชื่อนะคุณก้อง ว่าอันนี้จะเป็นต้นแบบของสงกรานต์บ้านเราหรือเปล่า
ว่า อืม ผมเชื่อนิดๆนะคุณอัดนะครับว่าต่อไปเทศกาลนี้มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทยและกลายเป็นเทศกาลที่สนุกเหมือนฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยที่คนไทยชอบกันนะครับก็
ค่ะ อ่า แดนแดนได้มากกว่าด้วย
อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองชมที่น้องอายทำสกู๊ปมาเลยฮะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะนมัสเตค่ะพี่อาจพี่ก้องค่ะวันนี้ก็เต็มเป็นไปอย่างคึกคักเลยค่ะสำหรับบรรยากาศงาน Holi Festival ที่มีคนเชื้อสายอินเดียนะคะ เข้าร่วมอย่างคึกคัก ดิฉันก็เห็นไหมคะ สุดยอดไปเลยนะคะ สีสันตระการตา วันนี้ยังมีบุคคลสำคัญระดับประเทศเข้าร่วมงานอย่างคึกคักด้วยค่ะ
นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค เลขานุการนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ เป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรีมาร่วมงาน โฮลี-เฟสติวัล ครั้งที่หนึ่ง ที่สวนสนุกสยาม Amazing Park ร่วมกับสมาคมอินเดียแห่งประเทศไทย สมาคมวิศวะฮินดูปาริชาติประเทศไทย และภารตะช้อยส์ร่วมกันจัดขึ้น
ทุกทุกศาสนานะครับแล้วก็ทุกประเทศก็มีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีกันทั้งนั้นและวัฒนธรรมของแต่ละศาสนาแต่ละ ประเทศเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีงามทั้งนั้นเผอิญประเทศไทยเนี่ยโชคดีนะครับคือเราเป็นประเทศที่มีคนทุกเชื้อชาติทุกศาสนามาอยู่ด้วยกันอย่างสามัคคีปรองดองนะครับแล้วก็สามารถร่วมกิจกรรมกันได้ โอ้โหเป็นพันปีอยู่มานานตั้งแต่ก่อนอยุธยามั้งที่เขาเข้ามาอยู่กันแบบนี้นะครับก็ต้องถือว่าเป็นเป็นประเทศที่โชคดีและเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติอะไรเราทุกคนก็มีความภูมิใจว่าเราเป็นคนไทยและแต่ละคนไทยแต่ละเชื้อชาติก็มีมีประเพณีของตัวเองซึ่งเราก็สามารถหล่อหลอมมาเป็นวัฒนธรรมประเพณีรวมกันได้นะครับไม่ว่าจะทางอย่างตอนนี้ก็เป็นของทางอินเดียหรือทางทางกลุ่มมุสลิมหรือทางทางด้านคริสตศาสนานะครับเราก็อยู่ด้วยกันได้หมดนี่ครับเป็นความดีของความเป็นประเทศไทยและคนไทยครับ
บริเวณลานหน้าโซนบางกอกเวิลด์สยามอเมซิ่งพาร์คยังคลาคล่ำไปด้วยผู้คนเชื้อสายอินเดียที่เดินทางมาร่วมฉลองเทศกาลแห่งสีสันนี้ ท่ามกลางบรรยากาศเสมือนแดนบอลิวูด งานนี้ยังเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการท้องถิ่น ทั้งด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว วิถีชีวิตความหลากหลาย รวมถึงสร้างการรับรู้ และปลุกกระแสการท่องเที่ยวไทย สู่สายตานักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวเชื้อสายอินเดียทั่วโลก ฝุ่นผงหลากสีที่สาดใส่กัน เป็นความเชื่อของศาสนาฮินดู สันนิษฐานว่าเป็นที่มาของประเพณีสาดน้ำของประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นเดียวกับเทศกาลสงกรานต์บ้านเรา ด้วยความเก่าแก่ของอารยธรรมอินเดียและความหลากหลายทางวัฒนธรรม เทศกาลโฮลียังถูกเชื่อมโยงกับตำนานต่างๆ เป็นโอกาสที่ผู้คนจะได้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต การเล่นสาดสีให้เลอะเทอะ จนบางทีสีติดตัวติดเสื้อผ้าล้างและซักไม่ออก สำหรับคนอินเดียนั้นหมายถึงความเข้มแข็งของมิตรภาพ ที่จะอยู่ติดตรึงไปตลอดกาล ไม่มีวันจาง เสื้อผ้าที่ใส่เล่นโฮลีจึงนิยมผ้าสีขาว และแม้จะเลอะเปอะเปื้อน ก็จะไม่ทิ้งไปนั่นเอง
นมัสเตนะคะน้องอายโหทำไมไม่มีน้องอายเต้นล่ะคุณก้อง
นมัสเตครับ ผมนี่รอดูอยู่เลยนะฮะ
เนี่ยดูอยู่ว่าไปแดนกับเขาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องให้ไปใหม่
เออ สเต็ปของแต่ละคนเนี่ยครับว่าสุดยอดเลยนะฮะ
<laughs> ไม่ธรรมดาค่ะก็อย่างที่คุณบอกเชื่อว่าน่าจะมีงานประเพณีอย่างนี้นะคะในบ้านเราที่มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ถือว่า
ครับ อืม ใช่ฮะ
อาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งก็ได้นอกจากประเพณีของบ้านเราที่ต้องเป็นอยู่แล้วนะเออค่ะ
ครับ อืม